ฮึบ โอ๊ย ถามว่า คือพอดีผมลืมไปนะครับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฮาโลวีน แล้วก็จะสังเกตได้นะครับก็คือช่วงนี้เราจะเห็นเกมผีออกมาเยอะเป็นพิเศษแล้วก็ หนังผีใน Netflix นี่ก็ทยอยเข้ามาซะไม่กล้าเปิดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Mommy ไม่ใช่มัมมี่ไอตัวพันผ้านะแต่มัมมี่แบบมัมมี่แม่นั่นน่ะ อยู่นู่นน่ะเห็นไหม ดองดองอยู่นู่นน่ะ มันผีจีนหรือว่าเฮ้ยเฮ้ยถือขวานด้วย <laughs> ดองอีกดิดองดองอีกดิกระโดดหน่อยกระโดดหน่อย ขอดูหน้าชัดๆได้ไหม มันทำอะไรของมันอะ คืออะไรจะตกปลาเหรอฮะ พี่จะตกปลาเหรอหน้าตาคล้ายๆโมโม่เลยฮะเขาให้เราทำอะไรเนี่ยฮะ โอ้ยมีปีศาจกับดวงตาอยู่ในนี้ด้วยปิดประตูได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋ง เกมนี้มีเงยหน้ามองซ้ายมองขวาด้วยนะ ดีแฮะดี ประตูอะไรเนี่ยหวานแหววเลยอะ แต่เราต้องคอยดูด้วยนะครับว่าเจ้ามัมมี่มันเข้ามาไหม อะไรอะล้อ มันคือพวงมาลัยครับไม่ใช่พวงมาลัยไหว้ครูนะเอาไปติดเอาไปติด ตอกแตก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 ปุ๊บ เรียบร้อย โอ้ได้10กะโหลกนะครับ เฮ้ยคุ้นๆนะนี่มันCircus Baby นี่ เอ๊ะผมจำชื่อถูกไหม อะไรสักอย่างอะจาก FNAF อะ อันนี้อะไรเนี่ย ปิดประตู เพื่อนอย่าเปิดนะ เปิดแล้วปิดให้ด้วย ปิดไว้นะครับเจ้ามัมมี่จะได้ไม่คิดว่ามีใครอยู่ในบ้าน เอาละ เอาจริงๆนะมันดูน่าสงสัยกว่า เอ๊ะเพิ่งเห็นนะครับว่าเรามีไฟฉายด้วย หน้าต่างนี่เปิดได้ไหมนี่นี่อันนี้เปิดอยู่ โอ้โห เอ้ยโอ้โหนี่มาเอากระโหลก อ๋อแล้วก็สามารถมาตรงนี้ได้ด้วย อึ๊บมีอะไรให้เก็บไหม เอ้าเราก็ออกตรงนี้ก็ได้นี่ แต่ช่างมัน อันนี้เป็นห้องของเด็กต่างๆนะครับอันนี้ทอมมี่ มีอะไรให้เก็บไหม ตู้นี้ซ่อนได้ไหมเนี่ยหรือว่าเอาไว้ประดับเฉยๆ ซ่อนอย่างนี้เขาจะเห็นไหมเนาะ น่าจะเห็นแหละ เปิดลิ้นชักเปิดอะไรไม่ได้เลยอ๋อแล้วดูท่านั่งสิ หาฉีก โอ๊ย <laughs> อะไร มาสิ มาสิ รออะไร รออะไร ห้องนี้ดีนะ ห้องนี้เหมาะสำหรับการจุก you know จุก ก็ได้ก็ได้ อยากเล่นแบบนี้ก็อักติดประตู อ๋อช่วยด้วย อยากเล่นแบบนี้ก็ได้ เอาสิ เอาสิ สนุกแน่ บอกเลย เอาสิ ยังเนี่ย ครบหรือยัง ซ่อมเสร็จแล้ว เหลืออะไรอีก ไปได้ยังเนี่ย ฮะ ขาดอะไรก็ไม่รู้กับอะไรก็ไม่รู้อีกอันหนึ่งนะฮะ คุณครับพอจะรู้ไหมว่าไอ้เหลืองๆเมื่อกี้มันหาได้ที่ไหน
โดนครั้งนี้เราจะไปรู้ไหมล่ะ
โอเคโอเค ขอบคุณสำหรับการที่ไม่ช่วยอะไรเลยนะ โอ้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมีหลายตัว Parkour time It's time to parkour Parkour ต่อมา อ๋อ เราสามารถเข้าบ้านทางนี้ได้ด้วยฮะ เจ๋งเหมือนกันนะ แต่ไม่เจ๋งตรงที่ว่า mommy มันนั่นแหละ มีกระโหลกตรงนั้นอีกอะจะไปเก็บยังไง โอ้ เก็บงี้ เอ๊ะ ไอ้เจ้า mommy หายไปไหนแล้ววะ ไอเนี่ยแหละ ที่น่ากลัวกว่าการโดนมันไล่ นี่มีอะไรก็ไม่รู้มาแล้ว นี่อันนี้ ไอความที่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย น่ากลัวกว่าความที่เรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอีกนะ คือเราไม่รู้เลยว่ามันจะโผล่มาตอนไหนอะน่ากลัวจริงๆ โอ้นั่นไงอยู่นั่นไง เป็นเลเซอร์ยิงเหรอเอายิงสิ ยิงสิ รออะไร ช็อก ช็อกเลย อ้าว เฮ้ย ยิงไปแล้วเดินได้ไงอะ
ปืนมันไร้ประโยชน์
เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมยิงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็บอกไปแล้วว่าปืนมันไร้ประโยชน์ไง
เออ เดี๋ยว ผู้เข้าแข่งขันหนีไปแล้ว ฮันเตอร์แพ้แล้ว
กดติดตาม
ก็ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดของเกมนี้คือการที่มีสวนน้ำให้เล่นนั่นแหละนะฮะ ถึงแม้ว่าน้ำมันจะแค่ครึ่งตัวเองนะ